สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นางน้อยบ้านสวนก็ได้พาเพื่อนๆนะคะ มาชมวิวทะเลค่ะ มาร้านคาเฟ่ลูก้านะคะ มานั่งริมเลค่ะ นั่งกินน้ำดื่มอร่อยๆกันนะคะ พอดีนะคะมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะคือมาทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนางน้อยบ้านสวนก็จะเลาะริมทะเลนะคะ เพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ไปชมร้านคาเฟ่ริมทะเลกันนะคะ มาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ดีอีกอย่างนะคะ เพื่อนๆ ก็คือมาเข้าวัดทำบุญนะคะ มาไหว้ไอ้ไข่เรียบร้อยแล้วก็นะคะ มาเลาะริมทะเลนั่งเพลินๆชิลๆดีนะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะนั่งรถไปนะคะ ชมวิวอีกร้านนะคะ ไปชมบรรยากาศอีกร้านกันนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปเลาะริมทะเลอีกร้านกันนะคะเส้นทางนี้สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆไปอำเภอขนอมนะคะ เส้นทางนี้คือเป็นเส้นทางที่สวยมากๆ แต่นางน้อยบ้านสวนไปแค่เลาะริมคาเฟ่ริมทะเลบริเวณนี้นะคะ เพื่อนๆที่อำเภอสิชลนะคะ ก็คือไม่ได้ไปถึงตัวอำเภอขนอมนะคะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสหน้านะคะ นางน้อยบ้านสวนจะลองเลาะเส้นทางริมทะเลเส้นนี้อีกนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้นะคะก็จะพาแวะนะคะ ไปร้านคาเฟ่ริมทะเลชมบรรยากาศน้ำทะเลกันนะคะ และทะเลสวยๆกันนะคะทุกคน ว้าว สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ชมด้านหน้าเราสิคะ มองลงไปนะคะ จะเห็นวิวทะเลนะคะ น้ำสีฟ้าสวยๆกันค่ะ โอ้โห บรรยากาศนะคะ วันนี้สวยงามจริงๆเลยค่ะ พาชมต้นมะพร้าวข้างทางนะคะ ที่แบบว่ากับวิวทะเลสวยๆกันนะคะภูเขาและทะเลเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลยนะคะ ทุกคน ต้นมะพร้าวด้วย ชื่นใจนะคะ ออกจากการทำบุญแล้วก็มาเลาะริมเลกันค่ะ และแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะคะ ร้านคาเฟ่อีกร้านแล้วนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศเข้าร้านสิต้นมะพร้าวนะคะต้องเดินไปนะคะ ร้านจะอยู่ริมทะเลด้านโน้นเนาะสวยงามค่ะ ชอบแบบนี้นะคะ ทุกคนพอมาแบบนี้แล้วก็รู้สึกสบายใจนะคะ ก็คลายเครียดได้อีกเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านจะอยู่ด้านหน้าเรานะคะสวนมะพร้าวริมเลเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง
ลูกค้ามากี่ท่านคะ
สองค่ะ
เดี๋ยวรบกวนดูเมนูก่อนนะคะ
ขอนไม้นุ่น บรรยากาศริมเรริมเร บรรยากาศคาเฟ่ริมเลค่ะ ปีบนะคะเพื่อนๆ โอ้โห สวยงาม พามาเลาะ พามาเลาะเล่นนะคะ อ้าวเขาผูกเชือกทำไมเดี๋ยวลงไปดูกันนะ โอ้ ลมเย็นมากๆ โอ้ย สวยงามครับน้อง มาเซลฟี่แล้วก็ถ่ายรูปกลับแล้วจ้ะ บรรยากาศที่ร้าน ค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงมั่งคะนางน้อยบ้านสวนพาเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาชมวิวทะเลฟังเสียงคลื่นทะเลนะคะ แล้วก็วิวทะเลที่แสนอันจะงดงามนะคะ กลิ่นไอทะเลเค็มเหลือเกินนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ตอนนี้นางน้อยบ้านสวนก็หิวน้ำแล้วค่ะเนี่ยพาเพื่อนๆมาดื่มน้ำให้ชื่นใจกันก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นนางน้อยบ้านสวนก็จะพาเพื่อนๆนะคะเลาะริมเลนะคะ อีกคลิปถัดไปนะคะ เพื่อนๆฝากติดตามรับชมนางน้อยบ้านสวนและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ